พี่น้องโอ้ท่านผู้ชมดู
ไม่ได้ปลาหมูปลาพี่น้อง
โอ้ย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 
หมูปลา ไม่ได้หมูปลาจี
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปลาเพื่อได้ออกตาสะ
อืมเอาตัวสะเผื่อเด่นเนาะ ดูท่านผู้ชมดูท่านผู้ชม ดูท่านผู้ชมท่านผู้ชม โอ้ดูสี่หมู่ครับผม โอ้ย
หมูปลาไข่เนาะออกจากสระ
หมู่ปลาใครเนาะ หมู่ปลาใครเนาะนี่ หมู่ปลาใครเนาะนี่ เฮ้ย นี่ครับท่านผู้ชมปลาหมัดปลาหมี่เด้อ ปลาหมัดปลาหมี่
ปลาซิวเลยล่ะไม่ใช่ปลาหมัดปลาหมี
ปลาซิว อืมปลาซิวเลยเนาะ ปลาหมัดปลาหมี่โอ้เครื่องถังเลยพี่น้องเอ
ขอคอน้เวิร์ดเขาไปตึกบะ
ย คอนว่ากับตึกอยู่พี่น้องพี่น้องปลาลงครับ พี่น้องปลาลงพี่น้อง ปลาลงปลาลงอ๋อผู้พี่น้องผู้พี่น้องผู้ ผู้ปลา
อื
โอ
ม้
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง อืมปลา
เอามาเฮอค่อยหน่อยไหมกันเฮ้ยเฮ้ย
ปลาพี่น้องพี่น้อง โอ้พี่น้องปลาลงพี่น้อง
ไปเอากระตั้งมาเฮอกันแน่ก็ขยัน
โอ้พี่น้องปลาลงพี่น้องโอ้ตัว โอ้โอ้พี่น้องปลาลง อืม พี่น้องพี่น้องปลาลง อืมผู้พี่น้องผู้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 พี่น้อง ผู้พี่น้อง น้องปลากำลังลง
ฟังฟัง
ปลากำลังลงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมก่อน
โอ้ทำแต่งมันดีๆนะป้าปลากำลังลงฮะ
ซ่อมซ่อมก็เข้าก่อน
โอ้ อืมทำกบข้าวก่อนแต่งกบข้าวก่อน แต่งกบข้าวก่อนอืมโผดแล้วเอามัดไว้มัดไว้
เอเอาให้เขา
มัดไว้มัดไว้ มัดไว้มัดไว้ ผู้ผู้ผู้พี่น้องผู้พี่น้องผู้ พี่น้องผู้
อืม
ปลาตัวพี่น้องพี่น้อง มันเลือกว่าปลาพี่น้องเอ้ย พี่เลือกว่าปลาพี่น้อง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 ปลาพี่น้อง กำลังลงครับกำลังลงครับ กำลังลงครับกำลังลงครับท่านผู้ชมโอ้ปลากำลังลงครับ โอ้ยโอ้ยท่านผู้ชมดูสิโอ้ ปลาหมัดปลาหมี โอ้ปลาหมัดปลาหมีท่านผู้ชม ดูปลาหมัดปลาหมีนะครับ ปลาหมัดปลาหมี อืมปลาลงครับดูครับปลาลงครับโอ้ดูครับ โอ้ปลาหมัดปลาหมี โอ้ย วันนี้ปลาหมัดปลาหมีลงครับ ปลาหมัดปลาหมีลง โอ้ดูครับท่านผู้ชม โอ้ดูครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้ ดูครับท่านผู้ชมดูครับ ดูครับ ผู้กำลังล่องแห่ลงตึมๆ
อือฮึ
เอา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 น้ำ เอาน้ำเอาเอาน้ำ เอา เอาน้ำเอา ฮะ
โอ้
โอ้ยผมวางปุ๊บอ่ะลอยไหลลงมาตัวชาติลงมาเลยเนาะ
อืม
โพด
อืมคนนั้นได้
อื
ว่างๆพวกข้าวสามก๊กนี่เอาอ้อเถอะ
ม โอ้ยคักขนาดเลยเนาะเฮ้ย
อนุญาตเจ้าของเขาหาย
เออโอ้ดูท่านผู้ชม โอ้ย ดูครับ ดูครับ ดูครับดูครับ ปลาหมัดปลาหมี่ลงเด้อมันนี่ อืม ปลาสีปลาไส้ปลาหมัดปลาหมี่ อืมดูครับโอ้ โห โหอืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูท่านผู้ชม โอ้เป็นเรื่องเกือโอ้ปลาหมัดปลาหมี่ ปลาหมัดปลาหมี่ครับปลาหมัดปลาหมี่ครับกระโดดขึ้นแย้งผู้โอ้โหนะโอ้กระโดดขึ้นแย้ง
ท่อขึ้นท่อลง
โอ้ ผู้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  โอ้ผู้พี่น้องผู้โอ้ผู้พี่น้อง โอ้พี่น้องโอ้ย <laughs> ม้วนนำ <laughs> จะอ่อนเนาะ
อืม
จะอ่อนป่าอืม มกทั้งห้าวเสือมกเป็นโตแล้วบ่ห้าวเสือ
ลงง่ายมกมัน
พระเรียกว่าปลาลงพี่น้องเอ้ยทางลงนะครับผมแค่วางลงปลาก็ไหลลงมาแล้วนะครับผมดูครับ ดูครับโอ้ดูครับโดดดุงดังดุงดังดูครับท่านผู้ชม อืมอืม อืมดูโดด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 โอ้ดูท่านผู้ชมโอ้ โอ้ปลาหมัดปลาหมี่ เรียกกือกือ ปลาหมัดปลาหมี่เรียกกือกือมากเลย อืม ดูดูดูท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมดูสิท่านผู้ชมดูสิ ท่านผู้ชมดูสิโอ้ โอ้ท่านผู้ชมดูดูดู ดูครับท่านผู้ชมดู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 อู้ ปลาหมัดปลาหมี่ลงนะครับผม อืม ปลาหมัดปลาหมี่ลง อืม เพียงแค่วางลงปุ๊บก็ไหลลงเลยนะครับผม
พอคอมากับบ่มาเนาะคอลบออกนี่
อืม อืมแล้วก็
คอลบยับเข้าไปอีกนะ
แล้วก็โป๊ะคืน ถ้ากับโป๊ะคืนเธอ
อืม
โอ้อืม
แล้วก็ง่าย
อืม อ่าจ้ะ รถเป็นคนเฮ็ดบ่
อืมอันนี้ก็คนให้ทีละเก้ากับเขาอีเซ่นี่ละ
อืม บ่ อืม ดูคำไหลลงมาแล้วครับโอ้กันเป็นกันเป็นสมัยนั้นแต่กระม้วนแต่เฮ้ย สมัยกันยังน้อยสุดกันคืนนี้กระประเจิดประเจิดม้วนกับมหากองสองคนโอ้ย
อืม
ม้วนก็ได้มัดมือ อีเมลงตอนเลิกกันลงน้ำ เมกุด มันต้องผูกป่าผูกพี่น้องผูก มันต้องผูกป่าผูกพี่น้อง มันผูกป่าผูกพี่น้องผูกไหลลงลุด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  ผูกผูกไหลลงลุดลุดผูกพี่น้องผูก อืม ปลา ปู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 โอ้ลงไหนละปูปูพี่น้องปูปูอู้ อยู่พี่น้องปู พี่น้องปูโอ้กระกระเด้าพี่น้อง ปลาหมัดปลาหมี่ น้ำท่วมหมดเลยนะครับนี่ ท่วมหมดเลย น้ำท่วมหมดเลย ท่วมมาถึงคอกวัวเลย
ฮัลโหล
อัน นี่ได้เยอะนะครับนี่โอ้ยปลาซิวปลาซิว ปลาขาวปลาขาว ปลาขาวปลาขาว ปลาขาวปลาขาว
เอ้ามีมีคนตึกเนาะขอโทษ
มีอยู่มีอยู่กำมานกันนะอีลาเอ้ย อีลานี่กำมานแต่แท้
ฮู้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 
คิดถึงตอนเป็นเด็กนะครับผมก็มาตึกปลาแบบนี้แหละครับพี่น้อง อือฮึ อือฮึป่าอยู่เด้อ อีลากระถืออยู่เด้ออีลาก็ดี อืม พลึก ขันฝนตกซ้ำอย่างแห้งมากนะป่า อืมโอ้ย ตั้งมันดีๆเดี๋ยวว่าอีลาเอ้ย เพื่อนอะไรมาอีลาเพื่อนแล้วเนาะ โอ้เถื่ออยู่เถื่ออยู่เถื่ออยู่ เถื่ออยู่เถื่ออยู่ เถื่ออยู่เถื่ออยู่เถื่ออยู่ อืม อืม โอ้ยปลาขาวปลาขาว ปลาขาวปลาขาว ปลาขาวปลาขาวจ้าปลาขาว ปลาขาวจ้าปลาขาว ว้าปลาขาวพี่น้อง ว้าปลาขาวปลาขาว มีแต่ปลาขาวพี่น้องเอ้ยปลาขาว เต็มยกยอเลย อืมเต็มยกยอเลย โดดท่านผู้ชมดูดูท่านผู้ชม
มีแล้วกันตา
โอ้ปลาขาวท่านผู้ชม
หาลองมือ
อืมท่านผู้ชมปลาขาวปลาขาว โอ้ปลาขาวปลาขาว ปลาขาวก็เป็นสิบนะครับเป็นบาทเป็นสิบเป็นถ้วยเลยนะครับนี่ อืม เอาเอาตักตักตัก เอาตักตัก ตักตัก โอ้ สองโตเนาะ นี่ครับปลาครับปลากำลัง ขึ้นเนี่ยครับผม เนี่ยครับเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ นี่ครับปลานี่ นี่ครับปลานี่ เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับปลาครับ ดูครับปลาครับ ปลาครับเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยครับผมปลาดูครับ ดูครับปลาโอ้ดูปลา โอ้เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย เต็มไปหมดเลยดูครับ โอ้ คันเหมืองขาดเลยครับอุ้ยปลากระโดด โอ้ปลากระโดดโอ้ดูปลาปลาปลา โอ้ปลาเยอะมากเลย โอ้ปลาเยอะมาก โอ้ดูครับปลาปลาปลา เยอะจริงๆเลยปลาปลาขาวครับปลาขาว ปลาขาวครับปลาขาว ครับท่านผู้ชมครับก็มา ชมการ ยกยอของพี่น้องชาวบ้านนะครับผมของพี่น้องที่ ได้มายกยอกันเนื่องจากว่าน้ำมาเยอะครับผม น้ำมาเยอะปลาก็ออกเยอะนะครับผมก็ ยกยอก็ได้เยอะนะครับผมปลาลงเยอะมากเลยนะครับ ปลาลงเยอะมากเลยนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอย รับชมคอย support เป็นกำลังใจให้นะครับผม วันนี้ก็ โอ้ก็ดีใจกับพี่น้องนะครับที่มายกยอมาตึกปลากันนะครับเด้อ แล้วก็ได้ปลาก็ลงเยอะมากเลยนะครับ ลงเยอะทั้งปลาขาวปลาซิวปลาสร้อยปลาหมัดปลาหมี นะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ รับชมนะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมหาภาระด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ